สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เด้อค่ะพี่น้องจ้า คลิปนี้เอาของมิสเตอร์บอลมาฝากมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มิสเตอร์บอลงวดที่แล้วหลุดเนาะจ้ะ แต่ว่าก็เข้าคู่โต๊ดเนาะค่ะ เพิ่นให้ 9559 เพิ่นออก 519 เนาะ เข้าคู่โต๊ดไป แต่ว่าก็ถือว่าหลุดเนาะจ้ะเนาะ ตามต่องวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดใหม่วางให้อย่างรวดเร็วทันใจ วันนี้วันที่ 23 เนาะ เลขอะแนวทางก็วางให้แล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องค่ะ ชุดสองตัวเพิ่นสิให้ 62 63 72 73 82 83 84 แล้วก็ 04 04 นี่รู้สึกว่าสิวางให้ทุกงวดเลย แต่ว่าก็บ่มา 1 ปีเต็มแล้วสำหรับ 04 นี่บ่มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ศูนย์อื่นมาครบ 04 นี่บ่มา กับ 00 เลขสามตัวเพิ่นก็สิเน้นหลัก 83 กับ 82 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลักร้อยก็ใส่ 0 ใส่ 4 ใส่ 5 ใส่ 6 เอาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อไปเป็นของแอดใบส้มเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดใบส้มนี่สิเน้นล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่างวดที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง วันนี้ก็เลยนำมาฝากมาตอนมาแบ่งปันคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะ เลขเพิ่นก็สิมี 02 11 39 48 57 66 03 12 49 58 แล้วก็ 667 ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลขแต้มเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วนี่เข้า 19 แล้วก็ 47 ตรงๆ เลย เข้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าใบนี้เพิ่นส่วนมากสิเข้าล่างตรงๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า งวดที่แล้วนี่ฟลุกค่ะพี่น้อง หรือสิเป็นสูตรของเพิ่นก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง ก็ดีไปค่ะ วันนี้ก็ลุยต่อกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 เดือน 2 ปี 66 งวดที่ 2 ของปีค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่ 17 คนดวงดีก็รวยกันไปค่ะพี่น้องค่ะ คนดวงบ่ดีก็ลุยกันต่อกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าท้อค่ะ อันนี้เป็นรัฐบาลคุณหญิงเลขเม็ดเดียว 504 04 40 5005 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็สิมีเลขตัวเหลืองๆของเพิ่นนี่ เลขสองตัวก็ 01 02 04 05 07 09 เลขสามตัวก็ 540 804 5 เอ้ย บ่แม่นค่ะพี่น้องค่ะ 905 แล้วก็ 650 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองจ้า